การแข่งขัน e-sport นั้น มันก็เหมือนกับการแข่งขันกีฬาทั่วๆไป ที่นักแข่งจะต้องมีการเตรียมความพร้อม ในด้านของการวางแผนการเล่น การรับมือกับอารมณ์ภายในเกม รวมไปถึงด้านของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าในบางครั้งเรื่องของสุขภาพ มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ ว่ามันจะขาดความพร้อมเมื่อไหร่ และเมื่อเกิดการป่วยขึ้นมาก่อนการแข่งขัน ตัวสำรองก็จะกลายผู้เล่นที่ได้ลงแทน แต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันไม่มีตัวสำรองกันล่ะ การเลื่อนการแข่งขันก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทั้งสองทีมจะต้องเจรจากัน แต่เมื่อมันไม่สามารถตกลงได้ มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวที่เราจะเล่ากันต่อไปนี้ครับ อย่างนักแข่งเกม valorant ที่ดันป่วยเข้าโรงพยาบาล แต่ทีมคู่แข่งกลับไม่เลื่อนการแข่งขันให้ จนกลายเป็นว่านักแข่งต้องเอาโน้ตบุ๊กมาใช้บนเตียงผู้ป่วย และก็ดันแข่งชนะเสียด้วย เรื่องราวทั้งหมดนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร จนมาถึงจุดนี้ได้ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ การแข่งขันเกม valorant มันก็กลายเป็นหนึ่งในการแข่งขัน e-sport ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั่วโลก โดยมีตั้งแต่ลีกระดับโลกไปจนถึงลีกรอง รวมไปถึงบางมหาลัยนั้น ก็มีการจัดการแข่งขัน valorant เพื่อให้นักศึกษาได้มาแข่งขันกันอีกด้วย แน่นอนว่าการแข่งขันมันก็มีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่าง ที่อาจจะต้องเลื่อนการแข่งไปได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเทคนิค ไฟดับ เน็ตหลุดหรืออะไรทำนองนี้ และปัญหาด้านสุขภาพของนักแข่งเองก็ยังเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญไม่แพ้กัน และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ทีมที่ต้องแข่งขันก็มักจะมาต่อรอง เพื่อขอให้มีการเลื่อนการแข่งขันเกิดขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเอาเปรียบ รวมไปถึงเป็นการแสดงน้ำใจนักกีฬาอีกด้วย ทว่าในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น มันก็ได้มีลีกการแข่งขัน valorant ระดับมหาวิทยาลัยเกิดขึ้น ในคู่ระหว่างทีม Old Dominion University เจอกับ West Virginia Wesleyan Esports ของทัวร์นาเมนต์ College Valorant ที่เป็นการรวมทีมจากมหาลัยชื่อดังต่างๆในอเมริกา และก็แคนาดาเข้ามาแข่งขันในเกม valorant โดยก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้น หนึ่งในสมาชิกของทีม Old Dominion ก็ดันเกิดอาการป่วยกระทันหัน จนมันทำให้เขานั้นต้องเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนในโรงพยาบาล โดยสมาชิกคนดังกล่าวก็มีนามว่านิชิวชา หรือชื่อในเกมคือโซซิเวอร์เอกซึ่งการแข่งขัน College Valorant นั้นก็ถือว่าเป็นการแข่งขันแรกในชีวิตของนิชิวอีกด้วย และการต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแบบนี้ มันก็ทำให้ทีมต้องเข้าไปเจรจากับคู่แข่ง เพื่อที่จะขอให้มีการเลื่อนการแข่งขันออกไป จนกว่าอาการของเพื่อนร่วมทีมนั้น จะกลับมาอยู่ในสภาพพร้อมที่จะแข่งขันต่อได้ เมื่อทางแพทย์ทำการวินิจฉัยอาการของนิชิวแล้ว พวกเขาก็พบว่านักแข่งคนนี้มีอาการตับอ่อนอักเสบขึ้นมาแบบเฉียบพลัน จนทำให้เจ้าตัวนั้นมีอาการปวดท้องอย่างหนัก รวมไปถึงมีอาการวิงเวียนศีรษะ และก็มีไข้อีกด้วย แน่นอนว่าอาการเหล่านี้มันก็ทำให้นิชิวมาอยู่ในสภาพที่จะพร้อมแข่งขัน และแม้ว่าเพื่อนร่วมทีมจะมีการขอเลื่อนการแข่งขันออกไปแล้ว แต่ว่ามันก็เหมือนจะไม่มีการตกลงจากทางทีมคู่แข่ง เพราะพวกเขาปฏิเสธที่จะเลื่อนการแข่งขันออกไป เมื่อการขอเลื่อนการแข่งขันไม่บรรลุผล มันก็ทำให้ทีมโอโดมิเนียนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการที่ต้องลงแข่งแบบจำใจ อีกทั้งนิชชิวที่อยู่ในโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวนั้น ก็ต้องให้พี่สาวหิ้วโน้ตบุ๊กมาให้ และแข่งขันบนเตียงผู้ป่วยอย่างนั้นแหละ โดยพี่สาวของนิชิวนั้นได้นำเคสโน้ตบุ๊กของตัวเองมาใช้ เพื่อใส่โน้ตบุ๊ก gaming ของน้องชาย รวมไปถึงนำอุปกรณ์ gaming gear ที่จำเป็นใส่เข้ามาด้วย แน่นอนว่าการใช้โน้ตบุ๊กกับการเล่นคอมนั้น มันก็มีความแตกต่างที่เยอะอยู่พอสมควร ตัวของนิชชิวนั้นได้บอกเอาไว้ว่าเขาต้องทนเล่นเกม Valorant บนโน้ตบุ๊ก gaming ที่หน้าจอนั้นมี frame rate แค่ 60 fps เท่านั้น ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ปัญหา แต่สำหรับเกมประเภท FPS นั้น refresh rate ของหน้าจอก็ถือเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผู้เล่น สามารถลากหัวได้คมยิ่งขึ้น อันเนื่องด้วยความ smooth ของภาพนั่นเอง กลับมาอีกครั้งกับ G Fuel รสชามะนาวจากเกม Resident Evil 3 แบบกระปุก และรสจากเกม Dead by Daylight รวมไปถึงอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะที่มีให้เหล่าเกมเมอร์จับจองกันได้แล้ว ทั้งแบบกระปุกและก็ซองแบ่งที่กำลังมีโปรโมชั่นตอนนี้ ใครสนใจสั่งซื้อที่ร้าน Gamery Shop ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ของช่อง Bangkok Esports สามารถกด Super Thanks เป็นกำลังใจกับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปได้แล้วนะครับ และเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ก็เป็นอันว่าทีมโดมิเนียนนั้น สามารถตบคู่แข่งได้ยับเยิน ถ้าถามว่าเยินขนาดไหน ก็ต้องบอกเลยว่าเกมแรกของพวกเขานั้นเอาชนะไปได้ 13-3 เกม และในเกมที่ 2 พวกเขาก็ยังตอกย้ำความเหนือกว่า ด้วยการเอาชนะไปอีก 13-1 เกม เรียกได้เลยว่ายับยิ่งกว่าเทชชูใช้แล้วเสียอีก หลังจากการแข่งขันนั้น ตัวของนิชิวก็ได้กล่าวขอบคุณเพื่อนๆของเขาที่อดทนและโฟกัสกับการแข่งขัน แม้ว่าตัวของเขานั้นจะมีสภาพอิดโรยก็ตาม โดยในการแข่งขันในเกมแรก ตัวของนิชิวก็ต้องขอพักเพิ่มอีก 5 นาทีด้วยกัน เพื่อที่จะให้หมอเข้ามาฉีดยาและเปลี่ยนถุงน้ำเกลือ
Yo, I need like a 5-minute break.
Defenders win.
They gotta put some shots in me real quick. Be right back.
Okay, man.
They're gonna juice him up.
โดยหลังจากการแข่งขันนี้จบลง เรื่องราวของนิชิวก็กลายเป็นไวรัลจากการที่มีผู้คนพูดถึงกันในทวิตเตอร์รวมไปถึงตัวของนิชิวก็ได้รับเสียงชื่นชมมากมาย ทั้งจากผู้ชมทั่วๆไป รวมไปถึงนักกีฬาอีสปอร์ตระดับมืออาชีพอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโดรน อดีตนักแข่งทีม TSM ที่ได้ออกมาตอบทวิตของนิชิวด้วยคำง่ายๆ อย่าง GOAT หรือที่แปลว่าโหดที่สุดตลอดกาล อีกทั้งรีริกผู้เล่นจากทีมคลาวนายเองก็ยังมาต่อทวิตเพิ่มเติมด้วยว่า ลองคิดภาพดูสิ ไม่ยอมเลื่อนการแข่งขันเพราะว่าทีมนั้นต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน แล้วก็ยังแพ้ราบคาบอีก นอกจากทั้งสองคนแล้ว ด้านของ Riot เองยังมีการออกมาทวิตข้อความว่าเจ๋งสุดๆไปเลย ขอให้อาการดีวันดีคืนนะ ทางด้านของทีมคู่แข่งอย่างเวสต์เวอร์จิเนียเองนั้น ก็ได้มีการออกมาทวิตข้อความว่าเป็นเกมที่ดี ดีใจที่ทุกคนสามารถแข่งขันได้ ซึ่งทวิตนั้นก็เรียกได้ว่ามีคนจองรถทัวร์มาลงกันเต็มเพียบเลยล่ะครับ แน่นอนว่าในการแข่งขันต่างๆของเกม Valorant ที่ผ่านมา มันก็เป็นช่วงที่โรคโควิดกำลังระบาด และผู้เล่นหลายคนที่ติดเชื้อดังกล่าวก็ต้องพักรักษาตัว และให้ตัวสำรองเข้ามาเล่นแทน หรือไม่ก็ต้องฝืนมาแข่งทั้งที่พักรักษาตัวอยู่บ้าน ตัวอย่างก็เช่นเทนส์ที่เกิดการติดเชื้อโควิดขึ้นมา และก็ต้องพักรักษาตัว นั่นจะทำให้ทีมเซนติเนลนั้นต้องหาผู้เล่นตัวสำรองมาเข้าแทน แต่ถึงกระนั้นสำหรับทีมระดับมหาวิทยาลัยเองก็ไม่ใช่ทุกทีมที่จะมีตัวสำรองให้เปลี่ยนตัวได้เสมอ อย่างไรก็ดี ล่าสุดนั้นดูเหมือนว่านิชชิวจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว และเขาเองก็ได้มีการออกมาทวิตข้อความขอบคุณ โดยมีเนื้อหาว่า ผมอยากจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ทราบว่า ในตอนนี้ผมอาการดีขึ้นแล้ว และก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลเรียบร้อย ผมอยากขอบคุณผู้คนในสังคมเกมที่ให้กำลังใจและสนับสนุนในโพสต์ดังกล่าว มันเป็นเหมือนกับฝันที่เป็นจริงเลยล่ะครับ ที่ได้เห็นผู้คนในสังคมเกมได้ให้ความสนใจแบบนี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆในท้ายที่สุดตัวของนิชชิวเองก็ได้ออกมาเผยว่าตัวของเขารู้สึกแย่ที่ทางทีมคู่แข่งนั้นโดนหลายๆคนในสังคมเกลียดขี้หน้า เพราะพวกเขาเลือกที่จะปฏิเสธการเลื่อนการแข่งขันออกไป โดยเขาได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เราเอาชนะเขาได้อย่างขาดลอย แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของชายหนุ่มผู้เข้าแข่งขันเกม Valorant ในโรงพยาบาล และก็ยังชนะอีกด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเหลือเชื่อจนมันทำให้หลายคนต่างก็เข้ามายกย่องถึงความโหดในครั้งนี้นอกจากนั้นแล้วเรื่องนี้มันทำให้เราได้เห็นว่าน้ำใจนักกีฬาก็ถือเป็นสิ่งสำคัญในการแข่งขัน รวมไปถึงในการแข่งขัน e-sport ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อขาดสิ่งนี้ไปกระแสด้านลบก็มักจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นเองล่ะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็รีบช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ